สนับสนุนโดยสายแปลงหูฟัง สามจุดห้า ทู พี ซี ยาวพิเศษ หนึ่งร้อย cm การันตีจากผู้ซื้อสนใจสแกน คิว อาร์ Code จากภาพได้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่น อาร์ จี บี ทุกท่านนะครับ แหม วันนี้ก็ แหม คีย์บอร์ดก็มีแล้ว อาร์ จี บี เนี่ย <laughs> ลำโพงก็มีแล้ว วันนี้นะครับ หูฟังนะครับ อาร์ จี บี นะครับผม ก็เดี๋ยวผมแกะ แกะซีลนะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้โห เขาซีลมาสองรอบนะครับ อาร์ จี บี นะครับ เห็นว่าตอนนี้ ยุคนี้ยุคประหยัดครับผม ต้องมาเล่นแบรนด์ประหยัด <laughs> ไม่ใช่หรอกครับ งบผมไม่ ไม่มี <laughs> นะครับ นี่นะครับ ทีสึนามิครับผม นะฮะ ก็อันนี้ก็คือไฟน่าจะสวยนะครับ ส่วนตัวผมแล้วก็เคสผมใช้ทีสึนามิอยู่นะครับ เคสที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ใช้มาสองปีแล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เรื่องเคสนะฮะ ก็นะครับ นี่ นี่เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ สำหรับกล่องนะครับ โอ้โห แพ็กเกจนี่ดูดีนะครับ ดูดีมีสไตล์นะฮะ เขาบอกว่า เจ็ดจุดหนึ่ง เอฟเฟกต์ นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย ห้าสิบ นะครับ ขนาด driver ห้าสิบ มิลนะครับ สำหรับคอเกมเมอร์ ฟังเพลงนะครับ ดูหนังนะครับ แล้วก็แชทนะครับ มีไมค์ด้วยนะครับผม มาไว้คุยกับเพื่อนต่างดาวนะครับผม <laughs> แล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่า เอ่อ ฟองน้ำตรงนี้มันนุ่มนะฮะ นุ่มนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ สเปคคร่าวๆก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ นะฮะ Mac เอ้ย Type Plug ก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ Max Input นะครับ ยี่สิบ เมกะวัตต์นะครับผม Rate Power อันนี้ สิบ เมกะวัตต์นะครับ สายนะครับ สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับผม ตอนแรกผมคิดว่านะครับ สายเนี่ยมันจะไม่พอกับโต๊ะของผมนะครับ เพราะว่าเคสคอมผมอยู่ตู้น อยู่ปูนเลยฮะ อยู่ปูนนะฮะ ผมคิดว่ามันจะไม่พอนะครับ ก็ให้มา สอง เมตรก็น่าจะเหลือเลยนะครับ นี่ สอง เมตรนี่อยู่ตรงนี้ได้เลย <laughs> อยู่ตรงนี้ได้เลยนะคุณผู้ชม <laughs> นะครับ ก็จัดจ้านนะฮะ สำหรับความยาวของสายนะครับผม มาดู frequency นะครับผม นี่เขาเรียกว่า frequency นะฮะ เขาเรียกว่าคลื่นความถี่ของเสียงนะครับ ก็ ยี่สิบ ถึง เอ่อ ลงลึกถึง ยี่สิบ นะฮะ แล้วก็ สอง สองหมื่น นะครับ เฮิร์ตซ์นะครับผม นั้น สองหมื่น นั้นเป็นเสียงแหลมแล้วนะฮะ impedance นะฮะ สิบหก นะครับ สิบหก โอห์มนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ ความเพี้ยนเปล่าเนี่ย อันนี้สเปคคร่าวๆแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ เอ่อ ระดับเสียงสูงสุดนี่มีเปล่านะครับ ไม่ใช่ อันนี้เป็น sensitivity เหรอ ไม่มีบอกเลยว่าสูงสุดนี่ไง หนึ่งร้อยสิบหก เดซิเบล นี่สูงสุดนะครับ ถ้าสูงกว่านี้ก็หูแตกนะฮะ อ่ะ ไม่พูดมากครับ เดี๋ยวเจ็บคอนะฮะ ก็ไปแกะกล่องกันเลยเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ แกะซีลให้ดูแล้วกันนะครับ เนาะแกะซีลแกะซีลแกะซีลนะฮะ อะไร ถ่ายถ่ายวิดีโออยู่ ปิดให้หน่อย ถ่ายวิดีโอปิดให้หน่อย เดี๋ยวจะอาบแล้วเดี๋ยวจะอาบแล้ว อ่ะ <laughs> เมื่อกี้พ่อมาเรียกนะครับ ถึงเวลาแล้วนะครับเอาวันนี้ก็แกะแล้วก็ test นะครับเสียบคอมให้ดูแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวลง driver ให้ดูด้วยนะครับ น่าจะตัวใหญ่นะเนี่ย อ้าวกลับด้านเนาะ โอ้ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งพังนะครับ อึ๊บออกมา โอ้ยจะหล่นจะหล่น สายยาวมากคุณผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ เรียบร้อยละนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอากล่องลงข้างล่างนะครับมันเกะมันเกะกะนะมันเกะกะนะฮะ นี่ที่ให้มานะครับคู่มือครับผมก็ นะครับไม่ต้องดูก็ได้นะครับเรา มัน plug and play นะครับเสียบปุ๊บดังปั๊บนะฮะแต่ก็ลงซอฟต์แวร์นิดหน่อยนะเดี๋ยวผม สอนลงซอฟต์แวร์ด้วยนะครับนี่เข้าเว็บไซต์ที่ Tsunami นะครับนี่แล้วก็ห้ามเสียบสายหูฟังก่อนติดตั้ง driver โปรดติดตั้ง driver อืมให้เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับเขาบอกมาแค่นี้เองนะครับ ก็โอเคแล้วแหละนะครับติดตั้ง driver ก็ง่ายๆนะครับเหมือนลง mod เกมเลย <laughs> อ่ะ เหมือนลงโปรแกรมแหละมาดูตัวหูฟังครับผม โอ้ใหญ่อยู่นะเนี่ย เทียบกับอันเดิมครับ Behringer ของผมนี่ใช้จนเก่านะเก่าเก็บเก่าเก็บนะเก่าเก็บ เกือบเทียบเท่ากันนะครับอันนี้ก็ห้าสิบมิลแต่ว่าไม่รู้อยากเปลี่ยนนะฮะอยากเปลี่ยนอยากเป็น อาร์ จี บี บ้างนะฮะก็อารมณ์แบบอยากเปลี่ยนเนี่ยคนมันอยากเปลี่ยนเนี่ย <laughs> นะครับดูตัวใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไป ดาวน์โหลดดาวน์โหลดดาวน์โหลด driver กันก่อนเสียบปลั๊กเป็นที่เขาบอกนะครับเดี๋ยวผมจะอ่ะไปโหลด driver ให้ดูแล้วกันนะครับในในคอมนะฮะที่ไปดูหน้าคอมกันเลยนะครับ ก็เอาละคุณผู้ชมนะครับก็ผมได้อ่า เราพิมพ์ไปเลยครับผม ที Tsunami นะฮะกล้องเว็บแคมผมมาดันไม่ติดอีกนะฮะเออ ไม่เป็นไร search เข้าไป ที Tsunami นะครับ Official Thailand นะครับผมแล้วก็ น่าจะไปกดตรงรูปหูฟังตรงนี้นะครับ Headphone นะฮะ เอออ้าวเป็นราคาเฉยเดียว เออ driver อยู่ไหนเนี่ย ยู เอส บี Accessory Keyboard Mousepad Support ครับ Software ไม่ใช่สิ เดี๋ยวก่อนนะ พิมพ์ device เข้าไปครับผม device นี่ driver ก็ได้ เออโอเค ขึ้นมาละ นี่นะครับ มันมี M series นะครับ ของเราจะเป็น M series เนาะ ถ้า เอ็ม สิบสอง เอ็ม เก้า เอ็ม สิบ เอ็ม สิบสอง เป็น M series หมดเลยนะครับ กดดาวน์โหลดเลยครับผม กดดาวน์โหลดต่อไปครับ คลิกเลยขึ้นเนี่ยโอ้ช้าอีก นะฮะ เรียบร้อยนะครับ เป็น dot chip มานะฮะ อันนี้ก็มันมี Mac iOS นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น Macro อะไรเนี่ย สักอย่างนี่แหละ อันนี้ M series เจ็ดจุดหนึ่ง ซอฟต์แวร์ของผมเป็น Win สิบ นะฮะ โอเค ลาก Win สิบ ออกมาครับ ตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ ต้องมีโปรแกรมแตกไฟล์ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ ก็แยกไฟล์ก่อนนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มีคำว่า Setup ครับผม กด Setup เลยนะครับ ขั้นตอนตรงนี้ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบเอ่อ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ยังไม่ได้เสียบเนาะ นี่ขึ้นมาแบบนี้แหละนะครับ กด Accept นะฮะ กด Install นะครับ Please connect นะครับ ยู เอส บี Audio Device นะฮะ ตอนนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดกล้องก่อน ตอนนี้นะครับ ผมก็ใส่หูฟังเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ กลัวไม่ได้ใส่เลยกัน <laughs> แกะนะครับผม แล้วก็เสียบนะฮะ เดี๋ยวผม ผมเสียบเสียบไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วกันนะครับ ยู เอส บี น่าจะว่างอยู่มั้งนะครับ ถ้าไม่ว่างก็ ยู เอส บี hub ละ เสียบเข้าไป รูนี้ เฮ้ย อึ๊บ อ่า เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะฮะ ผมเสียบเรียบร้อยแล้วล่ะนะฮะ ทีนี้ก็กดโอเคเลยนะครับ ทีนี้ก็รอสักครู่นะฮะ ตอนนี้นะครับมาดูไฟเข้าแล้วนะครับ โลโก้ขึ้นแล้ว ทีนี้ก็รอให้มันติดตั้งนะคุณผู้ชมนะครับ รอให้มันติดตั้งสักครู่นะฮะสักครู่ เอ่อ มันบอกว่าให้รีสตาร์ทคอมพิวเตอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะต้องกดหยุดอัดหน้าจอก่อนนะครับ แล้วก็ต้องรีสตาร์ทคอมพิวเตอร์ก่อน อ่ะ รีสตาร์ทครับผม กดรีสตาร์ทเลยนะคุณผู้ชมนะฮะ นี่ดูดูภาพในกล้องนะ เยส รีสตาร์ทเลย โอเค เรียบร้อยนะครับ มันก็จะรีสตาร์ทให้นะฮะ ทีนี้ก็รอก่อนนะครับ รอก่อนเนาะ โอเค รอสักครู่แล้วกัน ก็เอาละครับ วัยรุ่นครับ ก็ตอนนี้ก็คอมติดเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นอ่า ยู เอส บี นะครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ Audio Setting นะครับ Center นะครับ ตอนนี้ผมใช้ ผมปรับเป็นไมค์เอ่อ ไมค์ที่ คอนเดนเซอร์อยู่นะครับก็นี่นะครับ Recording นะครับ แล้วก็มันจะมี เอ็ม สิบสอง นะครับ มันมี เอ็ม สิบสอง เห็นเห็นระดับเสียงไหมครับ วิ่งอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้เป็นเอ่ออ่า วี แปด นะครับ เป็น Sound Card อยู่นะครับ ต่อกับคอนเดนเซอร์ตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็นะครับ Playback จะเป็น เอ็ม สิบสอง เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอ็ม สิบสอง เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูว่ามันซอฟต์แวร์หน้าตาซอฟต์แวร์เป็นยังไงนะครับ อืม เป็นแบบนี้นี่เองนะฮะ นี่เป็น volume control นะครับ ระดับเสียงตอนนี้ ห้าสิบนะฮะผมน่าจะปรับไว้ประมาณ หกสิบ นะครับ แล้วก็ไมค์ก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ไมค์มันก็จะทำงานนะครับ แต่ว่าผม disconnect มันอยู่ไงคุณผู้ชมนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองสลับเป็นไมค์ตัวอันนี้ดูนะครับ ตัว เอ็ม สิบสอง ดูนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ก็วันนี้แกะแล้วทดสอบให้ดูเลยนะฮะ ไม่ได้ทดลองความสวยอะไร <laughs> ไม่ได้ไม่ให้ดูไม่ไม่ไม่ได้ให้ดูแค่ความสวยนะครับ Switch to Profile Panel คืออะไรเนี่ย อ๋อ ปรับตรงนี้ได้นะครับ อ๋อ โหมดไฟไฟ โหมดหนัง โหมดคาราโอเกะนะครับ นี่คืออะไร ที่สองโหมด โอเคนะครับ Playback to out นี่คืออะไรครับ ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเปิดเปิดเป็นโหมด เจ็ดจุดหนึ่ง น่าจะเป็น Movie หรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เนาะ ได้เปล่า ใช่เปล่า ไม่ใช่แฮะ เอาเป็นโหมด Hi-Fi ไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่างอื่นก็ค่อยว่ากันนะฮะ ความจริงมันผมไม่ได้อะไรเยอะแยะอยู่แล้ว ผมซื้อมาเพื่อต้องการจะใช้ไมค์ตัวนี้นะฮะ อันนี้ภาษาอังกฤษนะฮะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะฮะ ไม่เกี่ยวอะไรเลย อันนี้ อ๋อ นี่คือ driver นะครับ DirectX สิบสอง นะครับ อ๋อ คือข้อมูลนะครับ ข้อมูล driver อ่ะ เอาละ เดี๋ยวผมจะสลับไมค์ให้ดูนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวกดหยุดโปรแกรมอัดก่อนนะฮะ แล้วค่อยค่อยสลับนะฮะ เอ่อ ไม่ดีกว่า เดี๋ยวผมสลับให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เผื่อบางท่านแบบใช้คอนเดนเซอร์ด้วย ใช้ sound card ด้วย แล้วก็เวลาแบบจะมานั่งขับ ผมมานั่งขับพวงมาลัยแล้วไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยมันไกลไกลครับ แล้วก็เสียงพูดผมเบา ผมก็เลยจะเอา เอ็ม สิบสอง มา มาเป็นแบบไมค์ใกล้ๆปากเนาะ จะได้เสียงคุณผู้ชมจะได้ชัดขึ้นนะฮะ ก็ไปตรงอ่ารูปลำโพงครับ คลิกขวาครับ ไปตรงซาวครับผม แล้วมันจะมีคำว่า recording นะฮะ อันนี้ ready อยู่กด set นะฮะ set default เลย กดปุ๊บ เออทำไมมันยังขึ้น วี แปด อยู่ แล้วก็ผมจะไปปรับตรงโปรแกรมนะฮะ property เลือก device เป็น เอ็ม สิบสอง นะฮะ โอเค นี่คือ เอ็ม สิบสอง นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงจีเนี่ย เออ จีนิดนึง เออ จีว่ะ ให้ตายเถอะ ไม่จีครับ ไม่จี เฮ้ย ถ้าจีแบบนี้ไม่ไหวมั้ง ผมว่า เอ่อ config ได้ไหม config ไม่ได้แฮะ เอ่อ ลองกดลดดูนะครับ ลดดู ผมอาจจะปรับดังไปนิดนึง มันก็เลยจีหรือเปล่านะครับ เฮ้ย ทำไมมันจีเนี่ย ปกติมันมันไม่ไม่จีนะคุณผู้ชม ผมก็ไม่รู้ว่าจีหรือเปล่านะฮะ มอนิเตอร์นี่คืออะไร เอาไว้ฟังเหรอ อ๋อ นี่ไงไม่จีแล้วไง แต่เมื่อกี้จีนะฮะ อันนี้ผมกดมอนิเตอร์ดูนะครับ อันนี้ผมลองใส่สุดดูคุณผู้ชมนะฮะเสียงก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เวลาผมพูดเนี่ย เวลาผมขับเนี่ย ขับพวงมาลัยเนี่ยนะฮะ ขับพวงมาลัยเนี่ย ถ้าใช้คอนเดนเซอร์ตัวเนี้ยมันอยู่ไกลไงคุณผู้ชมเนี่ย ห่างประมาณศอกหนึ่งเลยนะฮะ ก็ระดับเสียงมันเบานะครับ ถ้าผมจะสลับไป cast อีกจอหนึ่งแล้วใช้คอนเดนเซอร์ก็นะฮะ วันนี้สอนวิธีสลับไมค์เลยนะครับ กดตรงนี้ครับผม เป็น sound card ที่ต่อกับคอนเดนเซอร์อยู่แล้วก็ set and default ไปเลยนะครับ โอเค แค่นี้เรียบร้อยนะครับ โอเคก็ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ การรีวิวการแกะกล่องการใช้งานนะครับ ก็ เพลงน่าจะ ดังแล้วแหละนะครับ เสียงน่าจะดังแล้ว เมื่อกี้เสียงผมได้ฟังมอนิเตอร์อยู่น่าจะดังแล้วนะครับ คลิปแบบรีวิวแบบละเอียดก็ไปดูนะครับช่องใหญ่ๆนะ ช่องใหญ่ๆนะครับ ช่องเล็กๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แนะนำสลับ ไมค์สลับ driver นะครับ โอเคเนาะ เอาละถ้าหาก นะครับมีคำพูดไหนที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับคำพูดไหนที่ไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ใช่นักรีวิวนะครับ ผมเป็น ผู้เล่นนะ <laughs> ผู้เล่น <laughs> โอเควันนี้ขอตัวลาก่อนครับ กดไลค์ กด sub กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม